ผนธาตุจะแก้ยังไงซึ่งทางจักรราศีมันทำไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้นี่ทำได้พฤติกรรมเราจะแก้ไป นี่ถูกต้องแล้ว นะอย่างนี้ถือว่า เร็วจะทำให้เราเร็วมากเลยนะ และนี่มันเพิ่งดาวสามทำงาน การฝึกฝนเขาละที่เขาจะทำให้เขาเก่งแล้วนี่ นี่ถึงสิบเจ็ดถึงปีหน้า แล้วมันก็เป็นดาวเจ็ดละ เห็นยังดาวเจ็ดก็อยู่ไหนเจ็ดก็มาเจอหนึ่งนี่สร้างรากสร้างฐานแล้วไง นี่ภริยังมหาสิริโชคที่จะมาทำให้เขาสร้างรากสร้างฐานที่วางแผนชีวิตโครงงานโครงการแล้วก็จะเริ่มแล้วนี่
คือยังในตอนนี้เขายังเด็กนี้ก็อาจจะเป็นเป็นไอ้นี่ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นยากอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
สามเนี่ย ตัวไหน
ไอ้ภรรยาอ่ะแทนที่จะมีปัญหา
ภริยังนี่สิ่งที่เขาจะได้เป็นเจ้าของ
การที่จะเป็นเจ้าของ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับภริยังอะไรเลย
ก็คือ
สิ่งที่เขาจะได้เป็นเจ้าของคือเขาเนี่ยมีบุญว่าตัวนี้เป็นมหาสิริโชค
อืม
ภริยังนี่สิ่งที่เขาจะได้เป็นเจ้าของเลยเกี่ยวกับการทำมาหากิน
ก็อาจ ก็คืออาจจะเลือกทางด้วยตัวเขาเองอะไรอย่างนี้
ใช่ นะ ชี้มาแล้วมันจะชี้มาบอกแล้ว
อ๋อ ปีหน้าต้องหาเรื่องงานเขาแล้ว
แล้วมันก็ต้องตัวเองแต่แล้วนี่บอกว่าอย่าไปเอาดาวอาทิตย์ที่ว่านี่เห็นไหม
เรื่อง อาชีพ จะไปทางไหน
ไม่
เจ็ดสิบปีมันชี้มาเลยนะเจ็ดเจอหนึ่งหนึ่งมาเจอสองโอ้ยหมุนเงินอยู่นั่นแหละนี่จะเริ่มลิ้มรสชาติของการหมุนเงินหมุนงานแล้วนี่นี่
เขาไปเรียนนิเทศเลย
แล้วก็ต้องผิดหวังพลาดพลั้งสารพัด
เรียนนิเทศใช่ไหม
เรียนอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับการใช้คำพูด
นิเทศเนี่ยสมมติว่าสี่ห้าใช่ไหมมันขึ้นต้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ห้ามันก็ห้าปีนี้มันสวยด้วยสี่กับห้าชงกันเป็นคู่
ห้าเป็นลาภะให้เขาเป็นมหาโภคะนาวังให้เขาและสี่มันสี่มัน
และห้า ในมหาบทปีปีนั้นน่ะ
สี่มันดีตรงนี้
ออกสังคมได้อ่ะ
ที่ต้องออกสังคมและต้องใช้คำพูดการจา
ต้องเป็นเกี่ยวกับพวกสื่อสารมวลชน
ไอเรื่องพวกนั้นแหละไม่รู้ว่าต้องออกไปเถอะทั้งนั้นแล้วมันจะทำให้
เพราะว่าอย่าไปยุ่งกับพวกราชการนะราชการยุ่งเลย
วจีเป็นธงชัยในคำพูดสมองเป็นธงชัย เป็นกระดุมพระให้เขาหม้อเงินหม้อทองเป็นโภคทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงให้เขาด้วยพฤติกรรมของเขาด้วยและปฏิภาณของเขาก็มีทางนี้ด้วย นี่ถ้าเลือกให้ถูกนะอย่างนี้เราก็แก้
แก้ให้ได้ก่อน
ถูกต้องเลย
เป็นเดช
แล้วเราก็บอกว่าเอาแม้แต่ดาวสี่เป็นอะไรไม่มีเป็นพินทุบาทด้วยซ้ำนะ พินทุบาทคือมีปัญหาตรงนี้ตำหนิตรงนี้ให้ระวังตรงนี้ให้ดูตรงนี้นี่ไงถูกเลยก็ไล่ตรงนี้ไปสองเป็นประจังหวะที่เงินมาให้เขาเป็นรอบๆอะไรก็ตามนี่สองเนี่ย มาให้เขานี่นะและเงินทองเหมือนกันนี่ดาวศุกร์ความรักเขาเนี่ยหรือเป็นเงินก็ได้ คุณจะเก็บเงินได้ยังไงมันบอกอยู่แล้วนี่ไง
ต้องมีความรัก
ฝังดิน
ฝังดิน
ไม่ประมาทห้ามเพิกสองหกเพราะคุณเฉยเมยไม่ทำบูดเน่าเงินทองของเหลืองขาวก็บูดเน่าเสียไป เนี่ยเสียเพราะพยายะเล่นงานไม่พอ
มันไม่ถูก
ความรักไม่พอดันพาทรัพย์เราไปด้วยอย่างนี้ก็แย่สิ สองหกฝังเงินฝังดิน
อืม
ประกันชีวิต ยี่สิบปีเอาไปล่วงหน้าอะไรกันแล้วแต่มันก็ฝังฝังไปฝัง
ไอ้ผมเจอแล้วแม่แม่ช่วยได้
หืม
แม่ช่วยได้
นะ
ไอ้สองหกด้านล่างอะครับหกขึ้นไปยิงสามถูกไหมผมก็ดูสามมันเป็นคืออะไรสามมันเป็นมาตาไว้เจ๊
สาม สอง ไหน
แถวพลังจิตนะครับ
อ๋อหกหกยิงสามเหรอ
อืม
เอ้ย
อ่ะสำหรับคนนี้ใช่ดิแม่ช่วยได้เพราะเหตุผลนี่บอกแล้วไงสมองความคิดของเขาเนี่ย อนาคตเนี่ย มันมาจากแม่ก็ได้ชี้ไปเป็นคู่มิตรเนี่ยแม่
เนี่ยช่วยได้
นี่ไง
ที่แรกก็หาว่าพ่อก็ไม่มาแม่เอ้ยหาแถวไหนวะหาไม่เจอเลย
แม่
มีแม่ช่วยได้แล้วก็
แม่ แม่นี่ช่วยได้ดีด้วย
เจ๊พยายามดันไปทางให้ออกสื่อพูดเยอะๆพูดเก่งๆ
คือถ้าเกิดเจอถ้าเกิดเจอตัวตัวเป็นๆของมันเนี้ยนะ
ขี้อายนะ
มันยิ่งกว่าไม่ขี้อาย กับคนอื่นไม่พูดเลย
เนี่ยต้องแก้
อาจารย์อ่ะเขาถามคำแรกที่พ่อเขาไปแล้วไม่กล้า
อะไรนะ
คือเจออาจารย์ตอบหน้ามาว่าลูกคุณน่ะ เต็มไหม
<laughs>
คือเขาไม่พูดไม่จาก็ถามว่าเป็นปัญญาอ่อนหรือเปล่า
มันมาจากตัวนี้ไงบอกแล้วไง สองเจอหนึ่งนี่ไงจันดับนี่กรรมเก่าเขาไง
หนึ่งก็เป็นอะไรหนึ่ง่ในชั้นนั้นเลย
เขาไม
แล้วฟ้ามันก็บอกแล้วไงความคิดของเขาเขาเนี่ยสี่เจอหนึ่งเนี่ยฟ้าบอกนี่ไง
แล้วแม่ตวาดเมื่อวานก่อนที่เข้าโรงพยาบาลช็อก เข้าโรงพยาบาลเลย
ฉะนั้นอาถ้าถามว่าจะแก้ยังไง อันดับแรก นี่นะ ห้ากับสี่หรือห้ากับแปด
ตัวนี้เป็นแปดนะครับอาจารย์
นี่แปดราหู
ต้นแปด
สี่ก็ต้องราหูขึ้นต้นไง คู่โลกคู่ธรรมนี่ไงเราสอนเขาเนี่ยไม่เคยสอนหรือไม่เคยโชว์ให้เขาดูเรื่องเกี่ยวธรรมะเลย
พาเขาไปวัดก็ไม่ไป
ไม่ต้องพาไปวัดเลยเพราะดาวสีมันเป็นสิ่งสื่อสารอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
ให้สวดมนต์
ไม่จำเป็นก่อน
ก็ไม่สวดทำอะไรคือ
แต่เด็กๆเนี่ย ไม่เคยมีการตูนเกี่ยวกับธรรมะอะไรๆสิ่งที่จะสอนฝังเขาเลย ไอ้ลูกผมสองคนนั้นนั่งอ่านด้วยกันเลยนอนอ่านดูดนมไปผมก็อ่านให้ฟัง เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ
แปดนะ
ขึ้นต้นแต่เราไม่ได้ทำไง
ไม่ได้ค่ะ
ผลไม้ที่ขึ้นต้นเราดันไม่ทำมันเลยกลายเป็นแปดราหูไปมัวเมาไปสิ่งที่เป็นโลกีวิสัย นี่เห็นยังหลงมัวเมาอยู่ในวัฏจักรของโลกแล้วมันมาจากตัวนี้ก่อนแล้วคือมันอาภัพ อาทิตย์ศักดิ์ศรีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นมหาอุบาท อาภัพไม่พอนี่อลิด้วย เริ่มต้นใหม่ ทำไมว่าเริ่มต้นใหม่ได้เพราะในนี้มันบอกว่ามันเพิ่งเริ่มต้น
มันปูมากันภูมิสาม
ภูมิอังคารอังคารคือตนุ อังคารคือตนุเป็นราชานี่แหละต้องเอามาใช้แล้วแม่มาละรับผิดชอบแม่จะช่วยได้ไหม
เห็นแล้วล่ะงานเนี้ย
ถ้าไม่เอาแม่ช่วยเป็นยังไงได้ไหมบอกว่าได้ ได้คืออะไรเอาดาวห้ามันขึ้นต้นกับดาวสี่ดาวสี่คือตัวเขาดาวห้าคือใคร สังคมที่ดีๆสัจจะ
ถ้าถ้าย้ายไปอยู่นี่สังคมดีไหม
มีไหม
เจอไหม
เอาไปบวชเนนเรียนเนน
คือ
เออ
ให้ไปก็ไม่ไป
ทางด้านนั้นไป
ไอเนี้ย
เอาไม่ไปก็ต้องถามเขาจะเอาทางไหน
ขี้เกียจ ไม่เอาเลยเลย
ไม่เอาอะไรเลยก็ชีวิตก็กลายเป็น
นอน
ก็กลายเป็นตัวนี้เลยไง
จุดจุด บูดเน่า
กลายเป็นความอาภัพ และดาวศุกร์ดาวสมองความคิดอนาคตเขาก็บูดเน่าหมด
คิดไม่ออกเลย
ไม่ต้องคิดดิเราช่วยคิด
ไม่คิดอะไรเลยแต่ว่ากำลังจะคิดว่าให้ไปไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีหน้าก็คือเขา ปีนี้เขาจบมมสาม
อืม
ปีหน้าก็ต้องหาทางเดินชีวิต
ก็ต้องสี่ห้าหก
กำลังจะคิดคือพ่อเขาบอกว่าไม่อยากให้เขาเรียนสี่ห้าหกเพราะลูกลูกสาวเรียนสี่ห้าหกไม่รอด
นะ อืม
แล้วมันก็หนี
ผมว่าต้องเรียนสี่ห้าหก
ไปก่อน
อืม
อันนี้ก็เลยอยากจะดูว่าลูกชายคนนี้สี่ห้าหกจะได้ไหมหรือว่าจะไปเรียนพาณิชย์
อ๋อก็อยู่ที่เขาเขาชอบไหม
เขาไม่รู้อะไรเลย
อาจารย์ การ การเรียนเราดูที่เลขอะไรเลขห้าหรือเปล่า
การเรียน การเรียนต้องเลขห้าถูกต้อง กับเลขสี่เลขสี่ความคิดเลขห้านี่คือเรียนศาสตร์ทั้งหลายพัฒนาตัวเองนี่เลขห้าถูกต้องนะทีนี้เลขห้ามันสวยไงตอนนี้
ก็คือตอนแรกจะให้เขาไปเรียนไปทางพาณิชย์เป็นพวกช่างพวกอะไร
เอ้ยไอ้ช่างไม่เอาเลย
เพราะถ้าช่างมันจะเป็นดาวสามมากกว่า
ช่างดาวสามเป็นราชา
เป็นพวกอาชีวะอ่ะ
ดาว
อ่า
สามเป็นราชานี่นะสามมันไปชี้อะไรสามไปเจอสอง
สามไปเจอสอง
สองก็มาเจอหนึ่ง
ไม่ดี
เอาห้านี่แหละไปเรียนพาณิชย์ก็โอเคเนี่ยเนี่ยนี่ค้าขายธุรกิจอะไรทั้งหลาย
การพูดการจา
นี่นะนี่คือเขานะถูกต้อง
การเจรจา
ห้าไปเจอสี่สี่ก็มาเจอสามใช่ไหม
ค่ะ
ปรับพฤติกรรมใหม่ห้ากับสามก็เล็งกันคู่สมผลนี่ไง
ก็คือให้เขาเรียนพาณิชย์
ไม่ใช่อาชีวะไม่ใช่อาชีวะ
ไม่ใช่อาชีวะนะอาชีวะช่างพวกนั้นเราไม่เอาเพราะสามมันจะมาเจอสอง
ช่างก็ช่าง
อืม
เรียนพาณิชย์ก็คือพวกบัญชงบัญชี
สองก็มาเจอหนึ่ง ได้ทั้งนั้นเลยบัญชีบัญชีนี่ได้ทั้งนั้นเลย
บัญชีเหรอ
ไม่ใช่บัญชีก็จะเป็นพวกเอ่อ
แล้วแต่เขา
การโรง
ธุรกิจ
ชอบ
เอ้ยเจ๊การโรงแรมก็พอได้อยู่
และเออแล้วแต่ชอบนะ
การโรงแรม
เพราะเออมันเป็นการบริการแล้วเจอผู้คน
ถูกต้องดาวสามเขาเนี่ยบริการโอเค
บริการได้
แล้วเขาก็พูดน้อยอะไรน้อยเดี๋ยวก็ฝึกไปปุ๊บก็พูดเองไง ไม่มีปัญหาละ
และการโรงแรมโอกาสจะเสียมันจะนะของการโรงแรมมันเป็นงานเกี่ยวกับบริการ
เกี่ยวกับบริการกับดาวสามนี่ไง
ดาวสี่ก็บริการเหมือนกัน
ดาวสี่มันดาวคำพูดไม่ใช่บริการ
ก็หมายถึงว่าถ้าอยู่ในโรงแรมอย่างเงี้ย
อยู่ในพูดก็พูดประชาสัมพันธ์เลยไป
นี่ไม่ได้แล้วมันเป็นงานที่ไม่ก็เลยนะ
ไม่ได้เครียดกับเขา และมันไม่จำเป็นต้องอาศัยเกียรติชื่อเสียงที่ทางราชการรองรับ
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไป หนีดาวหนึ่งออกไปได้เลย
ดีถูกต้องเราต้องการหนีดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งตัวนี้จะแก้ยังไง พระในโบสถ์เท่านั้นนะพระประธานใหญ่พระอะไรที่ สัญลักษณ์ของแทนพุทธเจ้าใหญ่ๆในโบสถ์นี่
อาจารย์แก้ดาวหนึ่งยังไง
อ่า
แรงเอื้อมเหรอ
ไม่ต้องแก้ตัวดาวหนึ่งมันก่อนเนี่ยตัวนี้ดาวหนึ่งอาภัพ
ไหนคะอาจารย์ ต้องแก้แก้ที่ตัวดาวหนึ่งเลยเหรอคะ
ถูกต้องเราต้องการให้หายอาภัพคือเจ้าตัวนี่ก็ต้องไปอธิษฐานหน้าโบสถ์หน้าเนี่ยหน้าต่อหน้าพระประธานเขาเนี่ยนะอธิษฐานตรงนี้แล้วจากนั้นมาเราก็ทำบุญใส่บาตรก็แบ่งให้เจ้าที่เทวดาที่ดูแลโบสถ์อะไรเนี่ยหรือยกให้เป็นลูกพุทธองค์นี่ไง
ว่า
อ๋อหนึ่งมันเป็นนี่
ยกเป็นลูกพุทธองค์ตอนเด็กๆนี่นะ
เป็นมรณะ
เอาลูกเนี่ยไปไว้บนหน้าตักพระประธานที่เราเอานั่นเลย
มันเกินแล้วไงคะ
นะก็มันเกินไปแล้วไงเกินก็ที่เจ้าตัวต้องไปทำไง ไม่งั้นเกิดมาได้เราเห็นจังหวะดาวอย่างนี้นะถ้าจริงๆนะก่อนเกิด ผ่าตัดแหละผมผ่าคลอดไม่ให้มันเกิดตรงนี้เลย
จริงๆบวชเณรยังได้อยู่นะเพราะศีลไม่ได้เยอะนะ
ฮะ
บวชเณรก็ยังได้อยู่นะ
บทนี้ก็ยังสิบหกยังได้อยู่ไงแต่
อืมบวชเณรยังได้อยู่
เอาไปเรียนเนี่ยมันดีธรรมะมันกล่อมมาอยู่กับพุทธเจ้าก่อน
มันไม่ยอมหนูจะให้บวชหลายรอบแล้วไม่ยอม
ก็ไม่ยอมกันแล้วไปไงก็บอกว่าเราก็ต้องมากล่อมวิธีอื่นไปแต่ถ้าคุณไม่มีพระหรือเทวดาที่ดูแลพุทธเจ้าช่วยนี่นะคุณไม่มีทางหายอาภัพหรอก
แล้วตอนนี้พาเขาเข้าโบสถ์ได้ไหมคะ
นะ
พาเขาเข้าโบสถ์แบบว่า
ก็นี่ไงพาเขาโบสถ์บ่อยๆไปกราบพระไปกราบพระองค์นี้นะบอกเลยนะตอนนี้แม่ยกเราให้เป็นลูกพุทธเจ้าเลยก็ว่าไปสินะเราก็ไปกราบขอบารมีพุทธเจ้าช่วย
พา ไปทำบุญ
โบสถ์ใกล้บ้านนั่นแหละที่มันเดินไปถึงง่ายอย่างเงี้ย
นี่จบมสามนะ
ยังเรียนอยู่เพราะว่าเป็นเรียนตามชั้นอยู่ไงเพราะว่าพี่ชายให้กลับมาเรียนอีโรงเรียนเนี้ย
ไม่เป็นไรแต่จะทำไงเนี่ยดาวเนี่ยมันต้องการตรงนี้แหละมรณะตรงนี้แค่
ต้องไปโบสถ์
แล้วมันอาภัพแล้วประกันอาภัพผมนี่เจอมาแล้วนะเนี่ยของผมก็สามสามเจนหนึ่งนะ
อืม
แต่อาภัพเรื่องงานนี่ผมอาภัพเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเฒ่าแก่ผมยังทะเลาะเถียงกับเฒ่าแก่เลย
นี่
นะ
ตัวเขาจริงๆเป็นอะไรนะเป็นมรณะเหรอหรือเป็นเอ้ยเป็นเป็นกาล
นะ
เจ้ากรรมนายเวร
กินีไม่ไม่
เจ้ากรรมนายเวร
เขา
ไม่ไม่เออเป็นทักษะเขาเป็นอะไรนะกาล
ของเขา สอง
เจ้า
กินีเหรอ
เจ้ากรรมนายเวรเขาก็ดาวหนึ่งเป็นกาลกินี ผันผวนด้วย กาลกินีควบคุมไม่ได้ด้วยและดันเป็นมรณะมหาบทด้วยมันใหญ่ มรณะมหาบทมันคุมอยู่เลยว่าชีวิตคุณอาภัพ อาภัพเรื่องงาน
อืม
คนละอย่างกับพ่อเขาเลยอาภัพ คนละอย่างกันเลยนะ
แล้วชื่อเขาล่ะคะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอิร์ธ
อ๋ออ่างอีกแล้ว
เอิร์ธ อ๋ออ่าง
อ๋ออ่างก็บอกแล้วมันอาภัพ
เรียน
อาพัท
ครับ
สลันพัฒน์ ชื่อจริง
ไม่
ดาวเสาร์ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าดาวเสาร์ก็โอเคหน่อยเพราะเป็นไอ้นั่น มหาสิทธิโชคให้เขาได้ส่วนหนึ่งเจ็ดเจอหกก็ไม่ดี
เดี๋ยวก่อนแต่ไม่ไม่พัด พัดของเขามันพัทละพอสำเภา
พัดอ๋อดาวห้าเอาดาวห้าโอเค
เป็นตัวห้า ห้าพฤหัส
ดาวห้าก็เป็นพังคะทำให้เขาดื้อกันได้ห้าเจอ
ห้าเจอสี่
ห้าเจอแปดเราก็โอเคนะก็ไม่ถึงกับร้าย
แปด อันนี้เลขไหนต้องสี่ใช่ไหมคะ
สี่ธงชัย
เอ๊ะถ้าเกิดว่าไปทำงานที่เนี่ย
เนี่ย เราต้องการเงินทองของเหลืองขาวที่แก้คืนมาหน่อยไอ้นี่มันบอกจันดับ
มันเสียนะ
มันเสียสี่เจอสามก็ไปแต่ตอนนี้ห้าก็โอเคแล้วนะห้ามเรียกชื่อเล่นเลย
ไม่ต้องเรียกชื่อเล่นเลย
ห้ามเลยเรียกชื่อเขาเลยพัดพัดน่ะ
ช่วง
เปลี่ยนเลยบอกทุกคนให้เรียกตัวนี้เลยแล้วมันจะช่วยได้ไงตรงนี้ก็บอกว่าช่วยได้
อ่า
เห็นยัง ห้ามาเจอสองไปย้ำกรรมเก่าหน่อยเป็นดาวจันทร์เนี่ย เงินทองของเหลืองขาวติดดานก็ดีแต่มันมาชี้ตรงนี้บอกสองไปเจอหกฝังดิน สอนเลยคุณต้องประกันชีวิตเลย เงินฝังดินฝังดินฝังดินไว้ถึงจะช่วยได้เลยไม่งั้นแก้ไม่ได้นะแก้พยายานี่ก็ไม่ได้นี่คุณอาภัพนั่นไม่พอลามมาถึงอาภัพรักเลย ความรักของคุณ
อืม
อย่างนี้อย่างนี้เขาเออไม่เป็นสาวอาตมาเนี่ยถ้าเป็นห้าสี่ไอ้สี่ที่เป็นแปด
ผู้โลกกธาตุโลกธรรมเพราะแสดงว่าคุณต้องเรียนเป็นปราชญ์ทางคดีโลกคดีธรรมถึงบอกว่าถ้าบวชได้นะบวชเรียนสักหน่อย
อย่างนี้ถ้าเกิด
น่าบวช
น่าบวชมากเลยถ้าบวชไม่ได้ไม่เป็นไรก็อ่านธรรมะเอาแต่ว่า
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมตินะผมมอง กระดุมพระสี่ สี่เป็นแปดอะไรนี้ถ้านี้โอกาสที่ไปทาง โลโลกิยะเยอะถูกป่ะ
ก็ค้าขายก็ค้าขายอาจจะมุ่งไปทางไอ้นี่ก็ได้ไง
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกอย่างตั้มเนี้ยเราการทำงานกลางคืนแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้เขาไปทำตัดสายนะ การโรงแรมมันมีกลางคืนไง
ใช่
มารับมารับมารับช่วงกลางคืนได้
ใช่ อืม
ถูกต้อง
ถูกป่ะมันก็อาจจะ ทำตามดาวแต่ว่าเหไปทางแบบทางดีก็ได้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลย
จารย์แต่ดูดูเนี้ยของลูกหนูเนี้ย เหมือนดวงเขาเนี่ย มัน
ดวงเขาก็ดวงเรา อ่ะ
ของเขาว่าหนึ่งมันเป็นการกินีเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีติด มันมีตัวไหนบอกไหมว่าจะต้องติดคุกหรืออะไรยังไง
ติดคุกติดอะไร
หรือเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับพวกคดีความอะไรอย่างเงี้ย
คดีความมันจะเป็นอะไรพยายะเหมือนกัน
ก็ดาวหนึ่งนี่แหละ
ใช่ไหมคะ
ที่มันเป็นอลินี่แหละตัวนี้แหละคดีความ
อ่า นั่นน่ะหนูความรู้สึกคือมันจะเป็นคดีความอะไรเงี้ย
อะไรทั้งหลาย ถูกต้องคดีความและมรณะนี่มันเสียเกียรติเสียชื่อ
อืม
ใช
เสียงเป็นมหาอุบาทเขาด้วยเพราะนั้นการแสวงหาลาภผลของเขาเนี่ยเนี่ยหนึ่ง
่ มันมันจะทำให้เขาเดินในทางที่ผิด
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
ก็ต้องแก้ตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ถูกต้องแล้วถึงบอกว่าต้องยกให้เป็นลูกพุทธเจ้าถึงให้บวชเรียนไง
คือให้เขาไปทางที่ถูก
ใช่และแก้มรณะตรงนี้ให้ได้ เนี่ยแก้ตรงนี้ให้ได้เนี่ยมัน
คนนี้ยังดีหน่อยไปเชื่อแม่นะ
ไม่เพราะว่าอันนี้อีกหน่อยถ้าเกิดฉันปล่อยไปเนี่ย
ถูกไหม
ถ้าเราปล่อยไปมันยังไม่เข้มแข็งมันยังไม่เข้มแข็งก็ตายดิเราถึงบอกว่า
เห็นเลยว่าอีกหน่อยเนี่ยเห็นเลยอ่ะ มันจะไปทางนู้นเลยอ่ะ
เราก็ต้องต้องต้องฝึกมัน
เพราะว่าเห็นเห็นเลขขึ้นมาปุ๊บเฮ้ย มันมีคุกตารางอ่ะ
ก็ถูกต้อง ถูกต้องเลยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้แหละ ห้ามทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
เพราะว่ามันจะมีสิทธิ์ได้โดนอะโดนอะแล้วก็จะแบบเสียชื่อเสียง แล้วก็
ถูกต้องถูกต้องที่พูดมานี่ถูกเลย
คือลาภผลที่เขาเอามาหรือว่าที่เขาหาเนี่ยมันไม่ถูกต้องอะ
หนึ่งเจ็ด
ตัวไหนลาภผลที่มาไม่ถูกต้อง
หนึ่งนะคะหนึ่งตรงลาพังว่าอาจารย์
หนึ่งลาภไอ้นั่นส่วนหนึ่งไงถูกแล้วไงที่ถูกต้อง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 
ใช่ไหมอาจารย์หนูดูถูกนะ อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมหาอุบาทเนี่ยมันหาผิดทาง
แล้ว มันมาตรงมหาอุบายต่างหากมาเลยย้ำลงไปเลยว่าการทำมาหากินเขาเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ดำเนินในทางที่ผิด
ถูกต้องนี่อ่านทะลุแล้วใช้ได้
ก็หนึ่งก็เป็นหนึ่ง
นี่คือการอ่านจากลาพังขึ้นไปหานี่ก็ถูกเลย
เพราะหนูอ่านอาลีก่อนเลยคือของของคนเนี่ย
ว่าชีวิตเขา อืม
อันไหนที่ไม่ดีต้องแก้คือหนูดูอาลีก่อนเลยแล้วไอ้ตัวที่กาลกินีของเขา
ใช่ถูกถูกเลย
ตัวเดียวกันอีก
แล้วก็ไอ้การงานของเขาพอมันเหนื่อยเหนื่อยมากๆมันอาจจะทำให้เราคิดผิด
ใช่ ถูก ไม่เลวนะ
หนูหนูมองหนูไม่แน่ใจไงหนูเลยถามอาจารย์อีกทีนึง
ถูกต้องเลยเนี่ยไม่แน่ใจนะถามได้ถูกเลยเพราะการอ่านบอกแล้วมันมีหลายระบบคุณจะเลือกระบบไหนถ้าเรามัวสอนแบบนั้นนะมันก็เข้าไม่ถึงไงนึกออกไหม
เออ อันนี้หนูอ่าน
เฮ้ยจะอ่านแบบไหนดีแบบนี้เอาจริงๆ
นี่ก็ได้
หนูยิง
อ่าน
หนีหนีหนึ่งให้ได้อะงาน
เลยอ่ะ เออมันต้องหนีหนึ่งไง
งานนี้หนีหนึ่ง
ถูก
แล้ว
แต่หนียังไงอะหนึ่งเจ้ากรรมนายเวร
แล้วทีนี้หนูอยากจะรู้ว่าหนีหนึ่งเนี่ยอาจารย์หนูถึงจะถามแต่ว่า
เจ้าห่วงพระอย่างเดียว
นอกจากแก้หนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องพระอย่างเดียวเนี่ยคือบางคนอ่ะมันไม่ทันไงคะ
บางนี่เขาใช้อย่างนี้ไม่ไทยนี่เขาใช้มะพร้าว อาจารย์จะใช้มะพร้าว ใช้มะพร้าวแต่นี่ต้องใช้สองอย่าง
ค่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่งปุ๊บต้องใช้สองคู่ด้วย คู่นี้คือสองกับหนึ่งอีกคู่หนึ่งมันจูจีไปคือหนึ่งกับเจ็ด
ครับ
อันนี้คืออ้อย นะอันนี้คือมะพร้าว
อ้อยกับมะพร้าว
เอออ้อยกับมะพร้าวนี่นะบูชาเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
ที่ตัวเองอยู่บ้านตัวเองอยู่ไหนก็ต้องบูชา นะแล้วหนึ่งกับเจ็ดนี่ก็อีกคู่หนึ่ง ก็ต้องมีอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสับปะรดก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นตาลลูกตาลก็ได้แล้วแต่หน้าก็ได้ นี่เอามาใช้บูชาบ่อยๆทำบ่อยๆทำเป็นนิจศีลและขอบารมีธรรม นะ
แล้วก็คือ
อันดับแรกก็ขอจากเจ้าที่เจ้าทางก่อน
หนึ่งคืออ้อยใช่ไหมคะ
สองสิสองคืออ้อย
อ่ะสอง สองคืออ้อยหนึ่งคือมะพร้าว
หนึ่ง หรือมะพร้าว
อาจารย์อาจารย์ข้างหน้ามีตัวเลขแล้วมีเป็นศาสตร์เป็นผลไม้เนี่ยเป็นตัวเลขกับผลไม้เนี่ยเผื่อ
ตัวเลขกับผลไม้นี่มันมันเยอะไงจะนี่เลยตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยนิยมใช้ไง
อ๋ออาจารย์ส่วนมาก
เพราะมันช่วยแล้วมันมันไม่ได้เพราะผมทำมาแล้วมัน
แจ้งเกิด
มันไม่ได้บอกว่าแต่ถ้าคุณทำแบบแบบที่ว่าพฤติกรรมของดาวแล้วใช้ธรรมะช่วยมันโอ้โหดี
เพราะมันชอบที่หนึ่งเนี่ย
อย่างหนึ่งทุกขังก็รู้แล้วแหละเสียเกียรติเสื่อมเกียรติ
กว่ากัน บางครั้งมันไม่เสียก็ได้ถ้ามันมันนั่นนะกากินีมันเป็นของดีก็มีนะ
ต้อง
ยังไม่เจอเลย
ไม่เจอไหนลองไปเปิดดูดวงในหลวงสิ
ไม่ใช่คือมันจะมี
โอ้ไม่กล้าดู
เอาดูเราก็ดูศึกษาไปดิคุณจะรู้เลย
นะฮะ
นะ
มันต้อง
มีที่มันดีก็มี
เจ็ด เจ็ดไปหกหกสี่สอง
นะเพียงแต่อันนี้มันเจออลิที่ว่าเนี่ยเจอมหาอุบาทนี่ตรงนี้ไง แล้วเจอมรณะตัวนี้มันใหญ่ไงเราจะมาแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้จริงๆนะเอางี้ก็ได้เนี่ยเอาธูปหกดอกก็ได้
แก้สิ
เนี่ยธูปหกดอกจุดอธิษฐานขอเจ้าที่เจ้าทางเทวดาช่วยหน่อย นะแต่สิ่งจะช่วยได้คือเทวดาที่ดูแลพระประธานในโบสถ์ ศักดิ์สิทธิ์มากกว่ากันโบสถ์ยิ่งเก่ายิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ แค่นั้นแหละที่มันจะช่วยได้
โอ้แต่แต่กว่าจะจะช่วยได้จริงๆต้องไปนู่นเลย
ต้องมันต้องมีความเพียรทำอ่ะนี่
ต้อง ต้องขนาดพระริยัง
นี่มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะสองหนึ่งเนี่ย
ต้องทำประจำด้วย
สองหนึ่งนี่กิจวัตรประจำวันนะ
สองมาเจอหนึ่งหนึ่งมาเจอเจ็ด ไว้นั่นนะต้องมีพระริยังมีปู่ตา
คือถ้ามีเมียแล้วเมียจะช่วยได้ ลัคนาเดินบอกว่านี้ลัคนาเดินนี่เจ็ดมันถึงจะขึ้นไปหก
อืม
หายชอกช้ำใจแต่ก็สมหวังได้ไม่เต็มร้อย
ไม่นานอ่าเพราะมีพยายาอยู่
เพราะมันต้องโดนพยายามทำลายก่อนไง คนแรกไงเฮิร์ตไปก่อนแล้วคนที่สองมาก็โอเคไงจะมาช่วยเสริมเต็มตรงนี้ นึกออกไหมก็พัฒนาการไปก็เป็นเจ็ดไปเจอหกก็โอเคช่วยได้ส่วนหนึ่ง คนที่สองอ่ะบันทึกว่าคนที่สอง หายอาภัพขึ้นมาหน่อยนึงนะแต่เราต้องแก้อาภัพตัวนี้ให้ได้ก่อนนะ แก้ไม่ได้ อย่างอื่นก็เสียหนักเข้าไปอีก
เอ้ยแต่คนนี้คนนี้ยัง
อาภัพเมียนี่อาภัพเมียนี่ไม่เท่าไหร่นะอาภัพแล้วนี่ไม่เท่าไหร่นะอาภัพอาชีพการงานที่ตัวเองทำแล้วก็ไปทำสิ่งผิดกฎหมายที่แม่พูดนี่นี่
แม่ก็ยังได้อยู่เนี่ยเพราะแม่ก็ยังคุมได้อยู่มีสามอยู่
ช่วยได้อยู่แต่ต้องต้องเพียรทำไงนี่เป็นดาวปูมของแม่เลยไหมเนี่ยสามนะ
ยังช่วยได้อยู่
ปูมของเขาด้วยไหม
มันเหมือนกับว่าตัวนี้เนี่ยเขาต้องการ
ภายในแปดปีเนี่ย
คือหนูต้องดูแลเขามากๆต้องให้ความรักเยอะ
แปดปีนี่แหละถูกต้องเลย
ๆแล้วก็ต้องทำให้เขาเหมือนกับว่าเป็นชีวิตประจำวันต้องดูแลมากๆให้เขาเนี่ยผูกกับแม่
ถูกต้อง ถูกต้องไปไหนไปกับแม่
ต้องผูกกับแม่
ทำไมเรียกว่าไปไหนไปกับแม่ นะ ก็เพราะว่าดาวสามเนี่ยแม่ก็คือตัวเขา
สาม
เป็นสุภาพให้เขา
ใช่
และเป็นมหาโจรเคหังให้เขาด้วย
ก็คือเขาจะจะเป็นโจรหรือเขาจะคิดดีหรือคิดไม่ดีคือขึ้นอยู่กับแม่
เรียกบังคับให้เขาอยู่ที่บ้าน
เราเป็นฝ่ายบังคับเขา ตอนนี้ต้องเป็นฝ่ายบังคับเพราะเขายังเด็กอยู่อ่ะ
ก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับแม่
ขึ้นอยู่กับแม่ บังคับแล้วเขาได้ดีอ่ะ
คือ คือตอนนี้เนี่ยแม่เนี่ยเหมือนกับว่าต้องให้เขาเยอะๆให้เขาในสิ่งที่ดีเขาถึงจะไปในทางที่ดีได้ขันธ์ห้า
ใช่ ความเป็นอยู่ทั้งหมดนี่ดาวอายุเห็นไหม
เออ เคหังด้วย
ถูกต้องเลยดาวอายุและเป็นราชาให้เขาด้วยไหม
ง่ายๆติดแม่อะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ติดแม่ คือมันขึ้นอยู่กับแม่
ขันก็ว่าติดแล้วแต่อย่าลืมมันหนึ่งขันขัน
ไม่หนึ่งสามหนึ่งนี่มันคู่แตกหักไง
เนี่ยแหละตรงนี้มันมีหนึ่งตามอยู่ด้านหลังที่ตลอด
เพราะนั้นไอ้ต้นไม้ชีวิต
แก้ได้
อันนี้มันแก้ได้นี่พวกนี้มันแก้
อืม
แก้ได้
ได้ ก็ถึงบอกแล้วแก้ได้ไง
แก้ตัวนี้ไอไอตรงนั้นน่ะยังไงยังไงเนี่ยมันสามารถแก้ได้ว่าเอาเขาอาจจะได้เป็น
เพราะนั้นเมื่อหนึ่งเป็น
เป็นผู้หญิงที่มี
หนึ่งเป็นกาลกินีเราถึงบอกเราอาศัยพระช่วยพบเนี่ยกาลกินีคืออาชีพการงานของเขานี่คุณจะมาเห็นตรงทื่อๆเอาแดวอาทิตย์แบบนี้มันไม่ได้
อะไรนะ
มันเป็นอริแล้วก็ต้องเหมันให้ปาฏิหาริย์มันเกิดหรือว่าให้ดาวกาลกินีมันหาย หายไปทำอะไรอย่างที่บอกหายไปทำสิ่งที่มันเอาดาวพุธแทนที่ว่าที่ก็ถูกเลยคือการแก้ชีวิตในแผนท่าเราเห็น
ต้องแก้
ไม่ได้บอกว่าทาท่านนางแล้วเป็นอาชีพอย่างเดียวไม่ใช่หม้อเงินหม้อทองเขาอยู่ดาวพุธอีก
แต่ แก้แก้แก้แค่นั้นมันมันจะโดนอีก
โภคทรัพย์สมบัติเขาอีกพฤติกรรมที่เขาจะทำอีกเห็นไหมมันสวยทั้งนั้น แล้วมีธรรมะช่วยนี่ไงมหาโภคะลาภะ
ห้าขึ้น
นี่ไง นี่สังคมที่เขาอยู่ต้องเป็นสังคมที่เกี่ยวเนื่องกับพระยิ่งดีใหญ่ อยู่ในแวดวง
แต่
นี่
ต้องเปลี่ยนชื่อเล่นเพราะชื่อเล่นเขาใหญ่เกิน
ห้ามเรียกเลยห้ามเรียกเลยออ่างไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
ชื่อเล่นมันใหญ่เกิน
ไม่ใช่ใหญ่เกินมันไปสร้างย้ำให้ตอกย้ำความอาภัพให้เขามากขึ้น
ก็ต้องขึ้นเป็นเลขเลขไหนนะคะอาจารย์
นะ อะไรนะ
มันต้องถ้าชื่อเล่น
พัดนะเรียกพัดเรียกพัดพัด ดาวห้าเขาสวยเรียกพัดนะ
เรียกพัดเนาะ
อืมตัวเดียวเลยเปลี่ยนเลยให้เรียกพัดอย่างเดียวเลยพอสำเภานั่นแหละดาวห้าเรียกพัดอย่างเดียวเลยนะแล้วจะแก้ได้เลยล่ะ นะ
แล้วสามได้ไหมคะอาจารย์
ดาวสามเหรอสามไม่ดีไง
ไม่ดี
สามมันราชาก็จริงแต่สามมันชี้ไปเจอสองมันบวกเปียก
สองสองก็ไม่สองอ่อนไป ธาตุไฟก็ไม่ดี
นะ
ห้ากำลังดี
ดาวห้าเขาดีแล้วดาวห้าเขาดาวห้าเขาเป็นอะไรอีกอันหนึ่งที่ดูดิ
ต้องพัด
ดาวห้าเขาไม่มีสิ่งที่มาขวางเห็นไหมดีอ่ะถ้าเอาดาวเสาร์เราไปหาจักรบอกเป็นมหาจักรดีไหมดาวเสาร์เป็นดาวเจ็ดอะไรเนี่ยดาวเจ็ดเจ็ดไปไหน
อืม
เจ็ดมาเจอหกย้ำพยายะเขาอีกย้ำตอกย้ำความ <laughs> ชอกช้ำและกำใจความรักหนักเข้าไปอีก
พัดดีแล้ว
ไม่เอาพัดแต่ดีมันขึ้นต้น
ยังไงก็เป็นห้า
ยังไงก็ต้องห้าพัด
อืมโอเคนะ
โอเคค่ะ
ครับอาจารย์
อ้าว อย่างนี้แหละเร็ว